โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มีผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกเน็ตฟรีของ True นะครับทุกคนก็เน็ตฟรีตัวนี้เนี่ยใช้ได้จริงๆนะครับไม่จกตานะครับทุกคนคือใช้ได้จริงๆนะครับผม ก็ก่อนที่ใครจะไปดูคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนก็เน็ตตัวนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่ามันมีมานานมากแล้วนะครับเน็ตตัวนี้เนี่ยมีมานานแบบตั้งแต่ตอนพี่เด็กๆแล้วนะครับทุกคน เน็ตตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นหมายเลขก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดแล้วก็ดอกจันสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับแล้วก็กดโทรออกนี้พี่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ทุกคนหรอกอาจจะเป็นบางคนนะครับที่คุ้นๆกับเน็ตนี้บ้างเพราะว่าเน็ตนี้เนี่ยมันมีมานานมากเลยนะครับยอมรับเลยนะครับทุกคนว่าเน็ตนี้มันมันมีมานานมากเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าเน็ตตัวนี้เนี่ยใช้ได้แค่ของ True เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ ใครจะใช้เน็ตนี้เนี่ยบางคนเนี่ยต้องบางคนอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับคือเราต้องใช้งานซิมเรื่อยๆไปก่อนนะครับทุกคนพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเราต้องใช้งานซิมของตัวที่เราซื้อมาเนี่ยกี่วันหรือว่ากี่เดือนนะครับก็อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมหรือว่าถ้าใครใช้งานซิมมาค่อนข้างนานแล้วแล้วเรามาใช้แพ็กเกจเนี่ยทุกคนก็คือมายืมแบบมาใช้เน็ตฟรีอ่ะทุกคนคืออันนี้ไม่ได้ยืม <laughs> พี่พูดผิดคือแบบเรามาใช้เน็ตฟรีอ่ะเออทำไมมันแบบเราใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ทุกคนต้องเติมเงินเข้ามาในตัวโทรศัพท์ก่อนนะครับย้ำนะครับทุกคนว่าในเงินในโทรศัพท์นะครับไม่ใช่เงินใน wallet นะครับไม่ใช่ True Money Wallet เนาะเติมเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์เราเลยนะครับผมเติมมาประมาณหนึ่งร้อยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยเนี่ยแล้วเราจะใช้ได้นะครับถ้าใครที่ใช้ซิมนานๆแล้วแล้วมันเรามาลองมาสมัครเนี่ยทำไมมันไม่ได้แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเติมเงินเข้ามาในตัวซิมเรานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็หาสมัครเน็ตไปครับพอเราหาสมัครเน็ตเสร็จปุ๊บพอเน็ตตัวที่เราสมัครหมดแล้วเนี่ยเราก็ลองมาใช้ตัวนี้ตัวพวกนี้ดูนะครับผมมันก็จะใช้ได้นะครับผม ก็เมื่อเรากดดอกจันแปดเจ็ดแปดการสองสี่เหลี่ยมโทรออกมาแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีหัวข้อขึ้นแบบนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับรายการที่ผมใช้บ่อยสุดเนี่ยก็จะเป็นรายการที่หนึ่งกับรายการที่สองเลยเนาะถามว่ารายการที่สามใช้ไหมก็ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับทุกคน ส่วนมากผมจะใช้แต่เน็ตฟรีเนาะเมื่อใครต้องการเน็ตฟรีนะครับหรือว่าต้องการใช้เน็ตฟรีเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการกดตอบกลับตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดหนึ่งแล้วก็กดหนึ่งตรงนี้แล้วก็กดตอบกลับนะครับทุกคนแต่ในทางที่นี้พี่จะไม่ขอใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าเน็ตฟรีตัวนี้เนี่ยพี่ใช้ไปหมดแล้วนะครับมันมีจำกัดด้วยนะครับทุกคนเน็ตฟรีตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีจำกัดบางคนก็ใช้ได้แปดครั้งบางคนก็สิบสองครั้งนะครับแล้วแต่คนด้วยนะครับผมเมื่อทุกคนกดตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเน็ตมันก็จะส่ง เอส เอ็น เอส เอ็ม เอส มาแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอน เอส เอ็ม เอส มันส่งมาเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเมื่อ เอส เอ็ม เอส ส่งมาเนี่ยมันก็จะส่งมาแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมแพ็กเกจเน็ต Unlimited น่ะใช่ไหมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ สามร้อยยี่สิบ เมกเนี่ยหนึ่งวันนะครับผมใช้งานได้ถึงวันที่ สิบสี่ อันนี้พี่สมัครตอนวันที่ สิบสาม นะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมันก็จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนเรามาแบบนี้เลยว่าสามารถใช้งานได้ครับสำหรับใครที่ใช้งานแบบเน็ตมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเราเปิดเน็ตแล้วเราใช้งานอ่ะมันใช้งานไม่ได้เอ๊ะทำไมมันช้าอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมพี่แนะนำนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยทำการปิดเน็ตนะครับแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินนะครับเปิดโหมดเครื่องบินไว้สักหนึ่งนาทีให้มันรีก่อนนะครับพอครบหนึ่งนาทีเราก็ปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็มาเปิดเน็ตนั่นเองนะครับก็จะใช้ได้แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับใครที่ต้องการใช้เน็ตฟรีก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ